ยังเลยว่ะ แล้วหนูเพิ่งตื่นอย่างนี้เนี่ย
ตื่นแล้วอาบน้ำนอน
เหรอ
แล้วเนี่ย
โอ้ยแล้วใครให้ทำเนี่ย
พ่อ
พ่อให้ทำอีกแล้ว
ทำกับป้าในคืน
ฮะ
นอนในคืน
เหรอโอ้ขยันจังเลยแล้วเขาหนีไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
ใช่เจอบวย
ซื้ออะไรนะ
บวย
ไม่มาแล้วมั้ง ไปสวนแล้วมั้ง
ใช่เจอบวยก่อน
แล้วทำไมไม่เอาที่ตักขยะมาใส่อ่ะ
โอ้โห
เนี่ยอยู่ในครัวไม่ใช่เหรอ
เปือน
ฮะ
เปือน
เปลืองอะไร
ยะ
ฮะ
เปือนยะ
แล้วจะเสร็จไหมวันเนี้ย
สิ
อืม แล้วตื่นมานานยังเนี่ย
แล้ว
ไปจัดการมันที่ไหนมัน
เฮ้ย นี่
ทำไมหลานสาวขยันอย่างนี้เนาะ ตื่นมาก็กวาดเลยดีจัง
หิวข้าวเลยเนี่ย
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวเอาแล้วยุ่งแล้ว
หิวดิ
หิวไหม
หิวมากดิ
เหรอ ได้ยังไงจะกินอะไรหนูจะกินอะไร
หิวอ่ะ
อยากกินอะไร
โอ้ใช่
ฮะ
โอ้ใช่
หมูทะเฮ้ยแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่
จะดีเหรอ
ดีดิ เย็นเนี่ย
แล้วแม่ยังไม่มาทำไง
ทำไมเจอบวย
ฮะ
เจอชิ้น
ซื้อลูกชิ้น
ใช่
ลูกชิ้นอะไร
บวย
บวยบวยอะไรเว้ย
ต้องบอกบวยบวย
ฮะ
เจอบวย
ซื้อบวย
ใช่
บวยอะไร
บวยทำหมดจอ ทำจอ
ทำโต๊ะ
ใช่
โต๊ะอะไรอ่ะ
เขาจวนอ่ะ
ที่สวนน่ะเหรอ
ใช่เฮ้ย
อืมเดี๋ยวดู
ไอ้แม่น ใจเนี่ย
อืมตีมันหน่อยอ่ะ
เยอะดิ
ดื้อดื้อมันหนู
ใช่ คน
คนไอ้แมวกับหนูใครดื้อกว่ากัน
นี่ไง
แมวดื้อกว่า <laughs> เดี๋ยวทำดีเดี๋ยวให้ติ๊บ ทำ <laughs> ดีเดี๋ยวให้ติ๊บ
จุบไหน
ติ๊บให้ตังค์ไง
จุบใจ
เอาป่ะ
เอาดิ
เอากี่บาท
5 บาท
ฮะ
5 บาทเดียว
5 บาท5 บาทเดียว
ใช่40 บาท
จะกี่บาทแน่
จ่ายเลยป้าหนู
เอาถอยถอยถอยอ่ะกวาด